ต่อมาแบบฝึกหัดที่จะมาดูด้วยกันอีกข้อหนึ่งนะคะ คือข้อ 10 นะคะ ข้อ 10 หน้าตาคือถ้าดูจริงๆ เอาดีๆ ไม่หลอกตัวเอง หน้าตาละไม้คล้ายข้อ 9 ไหมโคตรเหมือนเลยถูกปะเหมือนมากเลย โอเคเนาะ pattern คล้ายๆกันแน่นอนนะคะ โอเคนะพอยันสร้างตัวแปรใหม่ถูกปะแล้วก็ปลด arc ทิ้งถูกปะนี่สร้างตัวแปรใหม่ถูกปะเอา arc tan สร้างตัวแปรใหม่ เอา arc cos สร้างตัวแปรใหม่ แล้วปลด arc ทิ้งก็จะวาดสามเหลี่ยมมุมฉากได้ โอเคเนาะเริ่มเลยกำหนดให้นะคะ A มีค่าเท่ากับ arc tan ติดลบ 24 นะคะ ส่วน 7 โอเคเนาะปลด arc ทิ้งก็จะได้เป็น tan มุม A นะคะ มีค่าเท่ากับติดลบ 24 ส่วน 7 เราอย่าลืมนะว่าเป็นมุมลบนะคะ ค่า tan เป็นมุมลบต้องอยู่ควอดแดนที่ 4 เด้อ 4 เด้อเพราะฉะนั้นที่เหลือก็วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเลย ให้อยู่ควอดแดนที่ 4 ก็เฉียงลงเลย ตื้อตื้อลักษณะแบบนี้เนาะโอเคเพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นมุม A นะ เป็นมุมฉากเนาะ tan คืออะไร tan คือข้ามนะคะ ข้าม เป็นแกน x อยู่แกน y ข้างล่างเนาะ ติดลบ 24 นะคะ ข้ามชิดนะคะ ชิดก็แกน x ฝั่งขวามือเป็นบวกก็คือ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นรูปด้านฉากก็เป็น 7 24 อีกด้านหนึ่งก็ 25 เนาะโอเคนะ ใช้บ่อยๆ น่าจะพอจำได้แล้วนะ โอเคเนาะเรียบร้อยได้สามเหลี่ยมมุม A แล้ว ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะคะว่าให้ b boy นะคะ มีค่าเท่ากับ arc cos บ้าง แล้วก็วนอีหลอบเดิม arc cos ลบ15ส่วน17นะคะ arc cos ลบ15ส่วน17ปลด arc ทิ้งได้เป็น cos b นะคะ เท่ากับลบ15ส่วน17 a a a ติดลบอยู่ควอดแดนไหนเอ่ย cos ติดลบอยู่ควอดแดนที่ 2 นะคะ โอเคนะสำหรับ inverse เราจะไม่สนใจควอดแดนอื่นๆนะ เราจะสนใจเฉพาะควอดแดนที่ทำให้ตัว inverse แต่ละตัวเป็นฟังก์ชันนะคะ ที่เหลือวาดรูปจากสามเหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ในควอดแดนที่ 2เรียบร้อย ให้มุมเล็กๆตรงนี้นะคะ เป็นมุม b boy ถูกไหม cos คืออะไร cos คือชิดนะคะลบ15ถูกปะเพราะว่าแกน x ฝั่งซ้าย ฉากคือ17นะ เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งด้านข้างก็ต้องเป็น8ถูกปะ8 15 17เรียบร้อยนะคะได้สามเหลี่ยมมุม A กับสามเหลี่ยมมุม B แล้ว ที่เหลือก็ไปจากโจทย์ถูกปะได้เลย โจทย์บอกว่า sin เปิดวงเล็บ arc tan นะคะลบ24ส่วน7ติดบวกนะคะ arc cos ลบ15ส่วน17โอเคเนาะ tan arc tan ถูกไหม แทน arc tan ด้วย a แทน arc cos ด้วย b นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น sin คุ้นเคยสุดๆ a บวก b โอเคนะ มุม A เท่าไหร่ไม่รู้ มุม B เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าแยกกันเรารู้เนาะ ก็โยนเข้าสู่สูตรเลย sin A บวก B ขึ้นต้นด้วย sin ก็ sin cos cos sin นะคะ เครื่องหมายเหมือนเดิมมุมบวกก็บวก แล้วก็จับมุม A B A B วาง โอเคเนาะ แล้วก็ทำไมไปหาว่า sin A มีค่าเท่าไหร่ก็ดูสามเหลี่ยม A นี่ไง sin คือข้าม ถูกปะเอ้ยขอโทษที sin คือข้ามฉาก โอเคนะ sin คือข้ามฉาก เพราะฉะนั้นข้ามคือลบ24นะคะ ฉากคือ25เนาะ เพราะฉะนั้นเราดู sin A เราก็ดูด้านของสามเหลี่ยม A นะคะ ต่อมา cos A นะคะ cos A ก็ดูสามเหลี่ยม A เหมือนเดิมนะคะ สามเหลี่ยม A เหมือนเดิมนะ cos คือชิด7นะคะ ฉาก25นะคะ cos คือชิด7นะคะ ฉาก25นะคะ โอเคนะ ขยับต่อมานะคะ จะมาดูสามเหลี่ยม B บ้างนะคะ สามเหลี่ยม B cos B นะคะ สามเหลี่ยม B cos B cos คือชิด15นะคะ ฉาก17นะคะ เพราะฉะนั้น cos คือชิดนะคะลบ15เนาะ อย่าลืมดูเครื่องหมายด้วยนะคะ ฉาก17นะ แล้วก็ sin B นะคะ sin คือข้าม8นะคะ ฉาก17นะคะ ได้เท่าไหร่จากบวกกันเนาะ เรียบร้อย โอเคนะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนเหมือนกันเลย25ส่วน17 25ส่วน17ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็ส่วนยาวๆด้วย4 2 5เนาะ24คูณลบ24คูณลบ15ได้360 7กับ8คูณกันได้56นะคะ เพราะฉะนั้นจับรวมกันเลยได้เป็น4 1 6ส่วนด้วย4 2 5จบครับผม โอเคนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอเรารู้จัก arc ปุ๊บเนี่ยเข้าตัวอย่าง 10 ข้อเนี้ยน่าจะเห็นแบบลีลาโจทย์เบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าทิศทางถ้าโจทย์ให้คิดเลขเกี่ยวกับ arc จะไปใน way ไหนแนวทางแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อดูจบนะ เมื่อดูจบถึงข้อ 10 ตรงนี้แล้วนะคะอันถัดไปนะคะจะเป็นตะลุยโจทย์นะ เป็นส่วนที่น้องๆนะคะ เด็กๆต้องไปทำแบบฝึกหัดมาส่งนะคะ ตะลุยโจทย์ชุดที่ 3 นะคะ พยายามดูไปฟังไปคิดไปแล้วก็ทำเองเนาะ เพราะว่าผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เราจะได้รับก็ขึ้นอยู่กับตัวเองทั้งนั้นเลย โอเคนะ เพราะฉะนั้นฝากไปเลย ตะลุยโจทย์ชุดที่ 3 เป็นการบ้านนะคะกำหนดส่งใน Classroom เนาะ เดี๋ยวแจ้งใน Classroom อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะ